ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกันในป่าอีกแล้วนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ หลังจากที่เราสลับ เข้าป่าบ้างไปทุ่งนาบ้าง แล้วก็ทำคลิปกลางวันบ้างนะครับ ก็วันนี้เรากลับมาสู่บรรยากาศ แบบเดิมๆอีกแล้วนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในป่าเนาะกับคุณนันนี่นะครับ นี่
สบายดีครับผม
ก็คือวันนี้เราเข้ามาตั้งแคมป์ในป่านะครับ ตอนนี้คือเรากางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเรากางบนโขดหินนะครับ นี่เราก็จะก่อกองไฟข้างหลังนะครับผม จุดนี้ที่เรามากางเต็นท์เพราะว่านี่ครับ วิวสวยมากนะครับผม ก็เป็นจุดที่ไม่ได้ไกลจากจุดที่เราแคมป์ครั้งก่อนเท่าไหร่นะครับ ก็ครั้งก่อนที่เรา มาแคมป์กับอันคนลงป่าก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ วันนี้เราขยับขึ้นมา อีกนิดนึงนะครับผมก็ได้วิวที่สวยเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ ซึ่งพระอาทิตย์ตกไปแล้วเนาะแล้วก็เห็นวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะครับ ต้นไม้บางต้นก็นี่ครับ ลักษณะเขาจะ มีใบร่วงนะครับ ตอนนี้คืออันนี้ยังไม่ได้ตายนะครับ นี่จะมีใบเล็กๆกำลังโผล่ขึ้นมานะครับผมนี่ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะกลับบ้านไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะครับ แต่ว่าพวกเรานี่คือ ยังนอนป่าเหมือนเดิมนะครับผม
ไม่เราก็อยู่บ้านอยู่กลางวันเราก็อยู่บ้าน
<laughs> ครับ ก็
เราก็เท่ากับอยู่บ้านเหมือนกันเราไม่ได้ไปไหนแล้วนะ
ก็คือเราเนี่ยกลางวันก็อยู่บ้านนะครับผม แต่ว่ากลางคืนนี่นอนป่า เกือบจะทุกวันนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะ ลงคลิปรัวๆหน่อยนะครับผมก็
ว่างว่างช่วงนี้ว่าง
ช่วงนี้ว่างนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ นั่งเสพบรรยากาศครับผม เดี๋ยวค่อยก่อไฟเนาะ เรายังไม่อยากก่อไฟตอนนี้เพราะว่ามัน ตอนนี้ลมมันยังแรงนะครับ กลัวไฟมันจะ ปลิวไปติดกับใบไม้แห้งนะครับผม ก็ตอนนี้ก็นั่งพักก่อน โอเคครับผม
ดังแป๊บเดียว ไฟยามแรง
ครับผมตอนนี้เราก็ กำลัง หุงข้าวนะครับผมวันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ โอ้ เย่ละผมนั่งใต้ควัน
ไม่เขาบอกว่าถ้าใครฉี่ลัดทางมันจะควัน
โอ้เดี๋ยวมันก็มาทางคุณแล้วฮะ
ผมฉี่ตลอดแต่มันไม่มานะ อันนี้แล้วความจริง
ครับผมวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ วันนี้วันที่เราถ่ายทำเนี่ยผมบอกก่อนนะวันที่30นะครับ30ธันวาเนาะก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าดาวแล้วนะครับผมก็ ผมกับคุณนันนี่ยังไม่มีแพลนนะครับว่า <laughs> จะไปไหนนะก็กำลังคุยๆกันอยู่นะว่า จะ อยู่เถียงนาหรือเปล่านะครับ
ใช่
ก็ต้อง
ไม่มีแฟนหรือไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนครับผมแพลนก็ไม่มีเหมือนกัน
แฟนก็ไม่มีแฟนก็ไม่มี
ไม่มีอะไรสักอย่างครับผม ก็ เดี๋ยวคุยกันก่อนเนาะก็ รอถามพานหมีนะครับว่าพานหมีจะมาแจมด้วยหรือเปล่า ส่วนอันนี่ถามแล้วอันน่าจะติดงานเนาะ
อันน่าจะติดงาน
อันติดงานครับก็ไม่ได้หยุดแล้วก็คงจะไม่ได้มาแจมกับเรานะครับ แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับผม <laughs> ก็เผื่อสถานการณ์เปลี่ยนเนาะอาจจะมาแจมกับเรา นี้เรายังไม่ได้วางแผนไว้นะครับ ว่าจะ ไปไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีแผนก็ เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับผมก็ รู้สึกว่าเราจะไม่ได้ รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับเทศกาลเท่าไหร่เนาะ
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ตื่นเต้นเลยครับ ก็เราบางทีเราเข้าป่าเนี่ยจนลืมวันลืมคืนครับบางครั้งก็ต้องถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับผม
ไม่เรา อาจจะเป็นการอิ่มตัวของเทศกาลนะมันเหนื่อย
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
มันก็เป็นวันปกติแค่ มีคนกำหนดวันเวลาว่าเป็นวันปีใหม่นะ
ใช่
มันก็
เราเลยไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นเลย
เฉย
แล้วด้วยความที่ว่าเราเข้ามาใช้ชีวิตในป่ามันก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้วนะครับผมก็มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่ในช่วง ที่ผมทำงานประจำนะครับอันนั้นคือ มันต้องพะวงเนาะ
ใช่
วันหยุดก็มีจำกัดนะครับแล้ว พอได้มาใช้ชีวิตแบบนี้มัน <laughs> รู้สึกว่า มัน สบายขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็คือไม่ต้องนับวันนับคืนนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะก็อาจจะแคมป์ที่เถียงนาคุณนี่นะครับก็หาทำกับข้าวทำเมนูอร่อยๆกินกัน
ลองเถียงนาสักคลิป เพราะเราไม่ได้ทำคลิปอยู่เถียงนาผมเลย
ครับ นะครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับผม ตอนนี้เรากำลัง ย่างตับหมูนะครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลย ตอนนี้ผม
จะได้กิน ใครบอกว่ากินหมูง่ายเลยกินหมู หมูนี่ยากมาก
วันนี้ไฟไม่ค่อยเป็นใจผม ตอนนี้ผมต้องไปเอาเสื้อทหารมาใส่ครับ เพราะว่าที่แรกก็ใส่แต่เสื้อข้างในครับหนาวนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยวันนี้ ก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จเนาะวันนี้เราเล่าเรื่องไหม
มีเรื่องเกิดนิดนึงผมเพิ่งทราบข้อมูลมา
ครับ ก็เดี๋ยวจะพูดเป็นเกริ่นๆไว้นะครับ ก็มันเป็น โอ้ <coughs> โทษครับ มันเป็นข้อมูลที่เราเพิ่งได้รับมานะครับ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ถ้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้กินข้าวเสร็จนะเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เป็นการเกริ่นๆไว้นะครับ
โอ้
ไปครับผม ตอนนี้ ตับหมูย่างของเราน่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ ชิบ
ฝุ่น ลมแรงเกิน โอ้ย โอเคครับผม หลังจากที่เราเพิ่งจะทานข้าวเสร็จเนาะ เดี๋ยววันนี้มี เรื่องมาเกริ่นให้ฟังนะครับผมก็ เพิ่งได้รับข้อมูลจากเพื่อนเนาะ เพื่อนก็เป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนาะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันเนาะเขาไปสำรวจป่าครับผม
ครับ
เขาก็เลยเจอถ้ำแห่งหนึ่งครับผมเขาบอก คือตอนที่เขาไปเนี่ยเขาไป3 คนนะครับ ไป3 คนแล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งไปด้วย
รวมกันเป็น4 คน
เป็น4 คน นะครับชาวบ้านเนี่ย รู้ว่ามีถ้ำนะครับ ก็เจ้าหน้าที่เพื่อนผมเนี่ยก็ได้ถามว่าอยากจะว่าถามว่าแถวนี้มีถ้ำไหม แปลว่าเจอชาวบ้านในป่าเนาะแบบทางเข้าป่าไปเนี่ยมานี้ คือชาวบ้านก็ไปหาอยู่หากินเนาะ เพื่อนผมก็ถามว่ามีถ้ำบ่แถวนี้เพื่อนผมก็ ศึกษาเนาะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ ป่าไม้เนาะก็อยากเขาก็อยากทราบข้อมูลว่า
อืม
ตรงไหนมีถ้ำตรงไหนมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กอีกนะเขาก็
อืม
ส่วนมากเขาจะถามข้อมูลจากชาวบ้านนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยจะเป็นคนที่ชำนาญป่าไม้มากกว่า นะครับ พอถาม ข้อมูลจากชาวบ้านเนาะชาวบ้านก็บอกว่ามีถ้ำแห่งหนึ่งครับผม ที่ ที่ค่อนข้างที่จะมีสิ่งลี้ลับเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นถ้ำที่แบบโอ้โห
เป็นถ้ำที่ค่อนข้างเฮี้ยนนะ
น่า
ว่าง่าย
ใช่ ค่อนข้างที่จะมี ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ
อ่า
ก็เขาก็ได้ ชาวบ้านก็ได้พาไปเนาะพาไปปุ๊บก็ เป็นทางเข้าเล็กๆครับผมเป็นรูวงกลมเล็กๆวันนั้นก็ถามกับเอเบกเนาะวันนั้นเพื่อนผมก็
ครับ
ไปคุยกับเอเบกเนาะ
อืม
ว่าเอเบกเนี่ยหมดสิทธิ์เข้าครับผมถ้ำแห่งนั้น
เพราะทางเข้ามันเล็กมาก
<laughs> ก็ถ้าไปจริงๆผมกับพานหมีน่าจะเป็นคนที่เข้าไปได้ส่วนเอเบกนี้
อ่า
ต้องลุ้นเนาะ
ผมรอข้างนอกดีกว่า
ต้องลุ้น
<laughs>
นะครับหลังจากที่เขาไปเนาะ เขาไปเขาบอกว่าทางเข้ามันเป็นรูเล็กๆกลมๆเหมือนไม่ใช่ถ้ำนะครับผม
อืม
เหมือนเป็น เขาจะเอาหินมาปิดไว้ เหมือนท่อน้ำเลยผมว่าประมาณเล็กๆเท่านั้นนะเพื่อนผมว่า ก็เขาก็เข้าไปสำรวจครับทีนี้ ปรากฏว่าเข้าไปประมาณ ไม่เกิน20 เมตรแล้วก็ข้างในเป็นโพรงใหญ่มาก เขาบอกว่าใหญ่จริงๆครับผมใหญ่ใหญ่มากกว่าถ้ำที่เรา เคยไปกับเอเบกแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
น่าจะเป็นวัดร้างที่อยู่ในถ้ำนะ
ครับ
ถ้ำที่มีบันไดไม้ลงไปครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็สามารถย้อนกลับไปชมถ้ำของที่เรา เข้าเลยเนาะเพราะว่าถ้ำใหญ่แต่มีแค่ถ้ำเดียวที่เราไปถ่ายทำมานะครับผม
อ่า ครับ
เพื่อนผมบอกว่าถ้ำใหญ่ประมาณนั้นเลย
อืม
ข้างในนะครับส่วนทางเข้าเป็นรูเล็กๆกลมๆเล็กๆ เขาก็บอกว่าข้างในเนี่ยมี3โพรงครับผมที่ชาวบ้านพาไปเนี่ย เขาเข้าไปได้โพรงที่1โพรงที่2ส่วนโพรงที่3นะชาวบ้านไม่พาเข้าไปครับผม
อืม
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ
จริงๆนะ ไปต่อได้
ไปต่อได้
แต่ชาวบ้านก็คือพยายามเลี่ยงแล้วก็ห้ามไม่ให้เข้า
พยายามไม่ให้เข้า
โถงที่สามนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยรู้ว่าเขาเห็นค้างคาวเนาะบินออกมา
อืม
ชาวบ้านแถวผมเนี่ยกินนะครับผมค้างคาวเนี่ย ยังมีการกินอยู่เนาะเพราะว่าชาวบ้านก็เป็นคนโบราณเนาะก็หาอยู่หากินตามชาวบ้านเนาะก็ไม่ได้อยู่แบบในเมืองในอำเภอเหมือนเรา
อืม ครับ
เขาก็ใช้ชีวิตหาของป่าเนาะเขาก็เห็น ที่จริงถ้ำแห่งนั้นน่ะเขาเห็นค้างคาวมันบินออกมา ชาวบ้านก็ เป็นเรื่องปกติเนาะเขาก็ อยาก ได้บิ้งหรือว่าค้างคาวเป็นอาหารเขาก็มุดเข้าไป จนเจอว่าถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่ใหญ่มาก นะครับ ก็หลังจากที่ เขาไปสำรวจเนาะ
อืม
เขาเล่าให้ฟัง เขาสำรวจ ไปได้แค่เพิงถ้ำเพิงที่2เขาก็กลับออกมาครับผม ก็ไม่มีอะไรเนาะกลับออกมาแล้วก็
ตอนที่กลับมาไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
อ่า
แต่พอกลับมาถึงบ้านนะผม ปรากฏว่าป่วย
อืม
ไปกัน4 คนนะครับผมมีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่2แล้วก็เพื่อนผมด้วย ปรากฏว่าป่วยครับผม
เป็นไข้
เป็นไข้3 คน
สามคน
แปลกมาก แล้วก็อีกคนเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะผม แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเขาแต่งขันห้านะครับ
อืม
ชาวบ้านบอกว่าถ้ำแห่งนี้อันตรายมาก
ก็คือมีการ บอกกล่าวเจ้าถ้ำ นะครับ
ใช่
ว่าจะมีการลงไปเนาะก็คือเป็นการ
ใช่
บอกกล่าวแล้วก็เป็นการขอขมาก่อนลงไปจากก่อนลงไปถ้ำ
ใช่ ขอขมาแล้ว ใช่ ขอขมาเรียบร้อยแล้วเขาจะคิดว่าจะไม่มีอะไร
อืม
ปรากฏว่ากลับมาเป็นไข้ครับผมป่วยไม่สบาย ก็ จนได้เอาไก่ขึ้นไปถวาย
อืม
เอาไก่แล้วก็เป็นเหล้าขาวแล้วก็
เป็นไก่เหล้าน้ำหวาน
แต่งขันห้าอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ถึงจะหายป่วยนะครับผม เพื่อนผมก็เพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อวานเนาะ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปเนี่ยประมาณเดือนนึงแล้วผมเหตุการณ์นี้ประมาณเดือนนึงแล้ว เพื่อนผมก็บอกว่าสนใจไหมจะไปถ่ายไหมเขาบอก
อืม
โอ้โห ผมนี่ขนลุกครับผมก็ ว่าวันนั้นพานหมีก็ฟังเรื่องราวด้วยเนาะเราก็ฟังเรื่องราวด้วยกัน3
อ่า
คนกับพานหมีนะครับพานหมีก็อึ้งไปเลยนะครับผม ก็คือถ้ำแห่งนี้เนี่ยมันเป็นโซนบ้านพานหมีนะครับ
อืม
เป็นโซนที่พรานหมียังไม่รู้จัก เพราะว่ามันเป็นทางเข้าลับเนาะเป็นทางเข้าเล็กๆเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยเป็น ที่หลบซ่อนตัวของคอมมิวนิสต์สมัยก่อน
ก็คือเป็นถ้ำสหาย
ใช่
ครับ
เขาชาวบ้านก็เล่าต่อๆกันมาเนาะ เขาก็น่าจะเล่าให้ลูกหลานฟังเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เข้าป่าแบบชำนาญถึงจะรู้
ครับ
จะลึกลับกว่าถ้ำที่พานหมี พาเราไปอีกที่เป็นถ้ำอะไรนะ
อืม
ถ้ำคนเล่นของนะ
ครับ
ลึกลับกว่านั้นอีกครับผมเพื่อนผมบอก ไม่มีแทบจะไม่มีใครรู้เลยแต่ว่าบ้านพานหมีเนี่ยคนรู้หมดแล้วแถวนั้นนะ
อืม
คนแค่ไม่เข้าไปเฉยๆครับผม เขารู้ว่ามีสิ่งลี้ลับเนาะแต่ว่าถ้ำแห่งนี้มันลับมาก เขาบอกว่าถ้ำโพธิสามเนี่ยมีอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ
ครับ
พอฟังจากเรื่องเล่ามา ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ น่าจะมีความลี้ลับที่สุดเนี่ย ที่เรารับเรื่องราวมาเนาะ
อืม
คือบ้านพันมีก็ เขาบอกว่าเป็น ถ้ำที่มีพระอาศัยอยู่แล้วพระก็จากไปน่ะ พานหมีไม่กล้าเข้าตรงนั้นผมก็เข้าไป ก็ไม่มีอะไรเนาะ
อืมก็ไม่มีเลย
ที่จริงพานหมีกลัวมากนะครับถ้ำแห่งนั้น พานหมีไม่กล้าเข้าไปถ่ายเลย ผมเข้าไปถ่าย แล้วก็กลับออกมาก็ไม่เป็นไรครับผม
แต่ถามว่ารู้สึกไหมผมรู้สึกได้อยู่เพราะว่าคือวันที่ไปถ่ายวันนั้นน่ะ ก็คือหลังจากถ่ายเสร็จเนาะกลับออกมาแล้วก็เราจะเดินทางต่อใช่ป่ะ
ใช่
ก็คือคุณลนี่กับพานหมีนะไปก่อน แล้วผมนะเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้อง
อืม
ผมเลยยังไม่ไปแล้วทีนี้ผมรู้สึกได้เลยว่า เหมือนมี กลุ่มคนน่ะ
ใช่
อยู่ข้างหลังอยู่ในถ้ำแหละ
อืม
ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนผมก็เลยต้องรีบไปเลย ไปเปลี่ยนข้างหน้า
ใช่
ก็รู้สึกได้อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อืมมันแค่เราสัมผัสได้เนาะบางสิ่งบางอย่างเรารู้นะครับผมสัมผัสได้แบบ โอ้ ถ้าจะไม่ดีแล้วเราก็ออกนะครับผม
ครับ
คือบางจุดเนี่ยเราก็ ไม่สามารถที่จะถ่ายกล้องได้ณเวลานั้นเนาะ บางสิ่งบางอย่างเราเจอปุ๊บเราก็ต้อง ประเมินสถานการณ์เนาะว่าเราจะอยู่ต่อหรือว่าจะรีบกลับ
ครับ
ที่จริงเราก็เจอหลายเหตุการณ์นะครับผมบางเหตุการณ์ก็ ไม่ได้เล่าหน้ากล้องบางเหตุการณ์เราก็เจอเราก็ไม่ได้เล่านะครับผม
โอเคผมเดี๋ยวผมก็จะ เข้าเต็นท์แล้วฮะตอนนี้ วันนี้ก็มีถุงนอนครับก็ในเต็นท์อุ่นนะครับมัน คืออากาศในเต็นท์เนี่ยมันถูกกักไว้เนาะไออุ่นที่มันสะท้อนขึ้นมาจากก้อนหินนะครับ ก็คิดว่านอนสบายครับคืนนี้แต่ว่าข้างนอกเนี่ยไม่ไหวฮะหนาว หนาวจริง โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมฝันดีครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศานะครับผมก็ ถือว่า เย็นเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เรานอนอยู่บนยอดเขานะมัน โดนลมนะครับเมื่อคืนลมแรงมากกว่าที่ลมจะเริ่มสงบนะครับก็เกือบเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังลมอยู่นะ <coughs> โอ้ขอโทษครับ <laughs> ตอนนี้ยังลมอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงละตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับ บรรยากาศถือว่าโอเคมากนี่ จริงๆผมไม่มั่นใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะตามภูเขามันจะมีเป็นลักษณะของหมอกนะเป็นหมอกบางๆเนาะ นี่ เมื่อคืนหมอกไม่ได้ลงจัดนะครับเป็นหมอกบางๆถ้าเกิดว่าหมอกลงจัดเนี่ยโอ้น่าจะหนาวมากเลย นะครับ ความสวยงามของธรรมชาติเนาะเห็นไหมฮะ ต้นนี้เป็นใบสีแดงนะครับออกแดงๆเนาะต้นนั้นเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ตอนนี้คือ ต้นไม้กำลังผลัดใบสวยมากๆครับ อย่างต้นนี้ก็กำลัง งอกใบใหม่นะครับผม จริงๆในป่านี่เห็ดเยอะมากครับในช่วงที่เป็นหน้าฝนเนาะ เดี๋ยวถ้าเป็นหน้าฝนผมจะชวนคุณลันนี่มาหาเห็ดนะครับ แล้วก็มีผักหวานด้วยผักหวานก็คือเรา ต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับ พ้นขอบตรงนี้ไปมันจะเป็นหน้าผานะครับก็ด้านล่างแต่ว่าเป็นหน้าผาไม่สูงเนาะ ด้านล่างจะมีเป็นร่องน้ำนะครับเป็นร่องน้ำแล้วก็จะมีต้นผักหวานขึ้นด้วย แต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่งอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำร้อนครับ ต้มน้ำร้อนสำหรับ ทำมาม่ากินครับผม วันนี้ ผมค่อนข้างที่จะตื่นสายครับก็ตื่นมาก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้เราคงไม่ได้รีบร้อนไปไหนนะครับ บรรยากาศก็ชิลอยู่อากาศเย็นนะครับ น่าจะเป็นอากาศ เย็นรับ ช่วงปีใหม่นะครับผม ก็หลายปีเนาะหลายปีที่ผ่านมาก็ปีใหม่มันไม่ค่อยหนาวนะครับ <laughs> แต่ว่าปีนี้คือหนาวนะครับ เราชอบเข้ามาเสพบรรยากาศในป่านะครับเพราะว่ามันเงียบสงบนะครับผม คือ เราจะไม่ค่อยชอบบรรยากาศที่เป็นความ อึกทึกครึกโครมนะครับ ช่วงนี้แถวหมู่บ้านก็คงจะมีแต่เสียงเพลงนะผม <laughs> คือตอนกลางวันเนี่ยเรากลับไปที่บ้านเนาะก็เสียงเพลง ทุกทิศทางนะครับตอนนี้ก็เข้าใจนะมันเป็นช่วงของเทศกาลนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับก็ ส่วนเราก็ชอบความสงบมากกว่าก็กลางคืนก็มานอนในป่านะครับ นี่คุณอันนี่รู้สึกว่าจะเตรียมอุปกรณ์ ทำกาแฟนะฮะตอนนี้
ผมอุ่นร่างกายก่อนครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ดูเสื้อคุณอันนี่นะครับนี่ หนาวไม่หนาวนะเมื่อคืน11องศานะครับ
ไม่หนาวใส่เฉยๆนี่ใส่เฉยๆไม่หนาว
เหมือนกับห่มผ้ามาเลยครับเสื้อตัวนี้ ส่วนผมนี่จริงๆผมก็ใส่เยอะนะ <laughs> แต่ว่าผมเพิ่งถอดตอนเช้านี่แหละ เมื่อคืนเย็นมาก ก็ยังดีที่ถุงนอนเราอยู่นะครับเสื้อ3ชั้นนะครับเมื่อคืน
ผมเดี๋ยวเรามา ดริปกาแฟยามเช้าเนาะ เนื่องจากอากาศวันนี้ 12-13 องศานะครับวัดได้ เย็นมากตอนนี้ผมถอดเสื้อแล้วเริ่มร้อนแล้วครับผมมาเดี๋ยวเรามา อบอุ่นร่างกายด้วยกาแฟดริปครับผมก็ขอบคุณ FC จากต่างประเทศเนาะที่ส่งกาแฟมาให้ตอนนี้กาแฟก็จะหมดแล้วเนาะ โอ้โหไอ้แบ็คกินวันละ 2-3 ช็อต <laughs> กินทุกวันเนาะ
กินทุกวันครับ
อันนี้เราดริปกินวันละ2รอบนะครับ คือเราดริปตอนนี้ก็อีกรอบนึงก่อนกลับก็อีกรอบนึงนะครับผม2คนไม่พอเนาะก็เลยดริป บ่อยมาก
ขาดกาแฟไม่ได้นะตอนนี้
ใช่ วันนี้ถือว่าเป็นวิว โอ้หลักล้านนะครับวันนี้ เป็นวิวที่ดีมากเนาะ
ครับ
ดีกว่าวันที่เราไปกับอันอีก ไปกับอันวันนั้นมันเป็นพื้นดินเนาะพื้นดินแล้วก็เป็นหมู่บ้านเลยแต่ว่ามุมนี้ปุ๊บจะเป็นอ่างเก็บน้ำ
นี่ครับ
แล้วก็มีเกาะกลางน้ำแล้วก็มีภูเขาสลับซับซ้อนยาวเลย
ครับถ้าทุกคนดูตามกล้องก็จะเห็นเนาะวิวคือวันนี้คือสวยมากนะครับ
สวยจริงๆ เวลาดวงอาทิตย์จะตกนี่มันสะท้อนแสงกับน้ำขึ้นมาโอ้โหตรงนี้ ผมอยากมาทำบ้านไว้ตรงนี้เลยครับผม มันดีจริงๆตรงนี้ ทางขึ้นมันก็สะดวกสบายเนาะเป็นลานหินยาวเลยโอ้โห ถ้าผมยังบวชอยู่นะผมจะมาทำวัดอยู่ที่นี่ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะผมอันนี้เป็นเขตป่าเนาะเราไม่บุกรุกดีกว่า แต่ก็สวยงามครับผมจุดนี้ ฤดูเห็ดนี่เห็ดออกเยอะมากนะครับด้านบนนี่เห็ดละโงกเห็ดแดงเห็ดดินเห็ดไข่เห็ดข่าโอ้เยอะมาก แล้วก็ด้านล่างตรงฝั่งดวงอาทิตย์ขึ้นน่ะ ผักหวานนะผมเห็นไหมผมเคยไปหาพาไปดูวันนั้นน่ะ อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับที่จริงผักหวานเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ รอให้ผักหวานออกก่อน เดี๋ยวจะ พาไปเก็บผักหวานนะผมเดี๋ยวจะเอามาแกงทำอาหารเลย กินแบบสดๆกันเลยเนาะ แบบว่าตอนเช้าเราไปเก็บผักหวานมาต้มใส่มาม่านี่อร่อยนะ ผมเคยแล้ว กินแบบสดๆเลย เด็ดมาปุ๊บใส่ต้มมาม่าเลยโอ้โหอร่อย มาเดี๋ยวเราดริปกาแฟเช้าครับผมตอนนี้ อบอุ่นร่างกายก่อน
โอ้ได้กินกาแฟแล้วคึกแล้วตอนนี้ มาครับผมกาแฟตอนเช้าฮะ กับบรรยากาศดีๆเนาะนี่ วันนี้เรา กินกาแฟชิลมาก แต่ก็ชิลแบบนี้ทุกทริปเลยนะ
แต่ทริปนี้วิวมันดีกว่า
ทริปนี้วิวดีมาก
มันโคตรดีเลยพี่นี่ ผมว่าจะแอบมาสร้างบ้านไว้อยู่ สักหลัง <laughs> สร้างยากหน่อยนะถ้าไปขุดไม่ขุดถ้ำอยู่
โอ้ยมันมีตารางหินนะ
โอ้แต่มันวิวดีเลย
ครับกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะผม
เอาอีกบ่เฮ้ยเอาดินมันไว้เลย
เอาเลย
ผมพอ
นี่ฮะ วิวตอนนี้คือยังชิลมากนะครับผม จริงๆตรงหน้านะเป็นเกาะกลางนะครับเป็นเกาะกลางที่อยู่ในกลางอ่างเก็บน้ำเนาะ ในช่วงที่เป็นหน้าแล้งเราสามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะแต่ว่าตอนนี้คือน้ำยังเยอะมากเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวผมจะชวนคุณอันนี่นะครับเข้าไป แคมป์ตรงนั้นเนาะ
อยากจะมีโดรนจังเลยเนาะจะบินดู
เรื่องโดรนเนาะบางคนก็ บอกว่าให้เราเอาโดรนมาถ่ายนะครับก็ต้องบอกว่า
โอ้โห ยังไม่มีตังค์ครับตอนนี้
เรายังไม่มีตังค์ซื้อโดรนนะครับ
ใครอยากบริจาคก็ยินดีนะครับผม
ครับผม
<laughs> โอ้
โดรนนี่ โอ้ยแพงเนาะโดรน 20,000 นะครับ
20,000นะครับโอ้ถ้ามีนี่ได้เห็นวิวชัดกว่านี้อีก
นี่ตรงกลางนะฮะแต่ว่าตรงกลางมันค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่มีเรื่องเล่าเยอะนะครับผม <laughs> เรื่องเล่าแล้วเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับด้วยนะครับ
โอ้เยอะมากชาวบ้านไม่เคยไปนอนเลยตั้งแต่จำความได้
ชาวบ้านไม่เคยเข้าไปนอนนะครับ แต่ว่าในช่วงกลางวันมีชาวบ้านเข้าไป ขี่เรือเข้าไปแล้วก็เพื่อทำการจับปลาครับผมแล้วก็กลับออกมาเนาะจะไม่มีใครนอนตรงนั้นนะครับ ส่วนตามร่องแบบนี้เนาะ เห็นไหมฮะ ตามร่องแบบนี้ก็คือถ้าเป็นในแถบที่ มีกลุ่มของสหายอยู่นะครับ แบบนี้ต้องระวังนะครับ <laughs> เพราะว่า ถ้าเป็นร่องหินแบบนี้คือเวลาที่สมัยก่อนในยุคของคอมมิวนิสต์นะครับถ้ามีการซุ่มโจมตีเขาก็จะไม่ได้ออกในที่โล่งครับเขาจะมาตาม เดินมาตามซอกหินแบบนี้นะครับ มันก็เลยมีการวางพวกกับระเบิดนะครับตามซอกหินนี่ ซึ่งปัจจุบันทางบ้านพานหมียังมีนะครับ ยังมีระเบิดที่เขายังไม่ได้เก็บกู้ไปทั้งหมดนะครับผมก็ยังมีความอันตรายเนาะ พวกเจ้าหน้าที่เขาก็ เตือนมานะครับว่าถ้าเกิดว่าเข้าป่าแล้วอย่าพยายามเดินตามที่เป็นซอกหินแบบนี้นะครับเสี่ยงที่จะเหยียบกับระเบิด เยอะมากๆนะครับผม โอ้นี่ต้นไม้นี่มันไม่ได้ตายนะครับนี่ <laughs> มันมียอดใหม่กำลังงอกอยู่ครับ นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงผลัดใบเนาะ ส่วนเมื่อคืน ลมแรงไม่แรงดูนี่ครับ เต็นท์คุณนี่ไปนะฮะนี่ขาดเลยครับเนี่ย
ผมกลับไปบ้านผมก็ต้องขอแม่ผมขายข้าวแล้วสองกระสอบ
นี่
ได้ยินแต่เสียงโอ้นึกว่าสิ่งลี้ลับมาดึงเต็นท์ผมเมื่อคืนตีกว้ากเลย ตกใจหมด
นี่ครับลมแรงไม่แรงนะเมื่อคืน หูเกาะขาเต็นท์ขาดเลยครับ
เข้าเลย
<laughs> อันนี้เพิ่งใช้ไม่กี่ทริปเองครับ 3-4 ทริปเองพังนะฮะ
สี่ไม่ถึงห้านะไม่เกินห้าเอาถ้าจำได้ไม่เกินห้ารอบกลาง
เราก็ยังใช้เต็นท์ตลาดนัดอยู่เนาะเรายังไม่มีตังค์ซื้อเต็นท์ราคาแพงนะครับ
ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวมันขาดเสียดาย
<laughs>
ผมว่าจะให้พ่อผมเย็บกระสอบข้าวเป็นเต็นท์ให้อยู่ ไม่ได้อะไรแบบนี้ขาดง่ายจัง
โอเคครับผมตอนนี้ก็ จิบกาแฟชิวๆก่อนเนาะ เราไม่ได้รีบนะครับวันนี้ รีบไปก็เหมือนเดิมครับเรากลับเข้าไปในหมู่บ้านก็เจอกับเสียงอึทึกคือโครมครับ
มันมองมากเลยนะ
โอเคครับผมหลังจากที่ เรากินมาม่ากินกาแฟเสร็จนะครับผมจากนี้เราก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับผมวันนี้ก็ คงจะไม่มีแล้วคงจะมีแค่นี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมก็ฝากนะครับกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ